สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป 4 ทุ่ม 40 กว่านาที 27 สิงหาคม 2566 ครับ ระวังฝนตกหนักนะครับ 29 สิงหาคมถึง 3 กันยายน 2566 ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือน 2 ฉบับแล้วนะครับวันนี้และก็จะออก ประกาศเตือนฉบับถัดไปในวันพรุ่งนี้ รายละเอียดมาดูครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ รายละเอียดครับร่องมรสุมกำลังแรง จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางของประเทศไทย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้วันที่ 29 สิงหาคมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือครับขออภัยครับ29 สิงหาคมในภาคเหนือมีจังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับภาคใต้จังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอันนี้29 สิงหาคมนะครับ30 สิงหาคม ก็มีภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้จังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต วันที่31 สิงหาคมนะครับ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่าน แพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐม สมุทรสงครามสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้มีจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรัง วันที่ 1-3 กันยายน 2566 ภาคเหนือมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ภาคกลาง นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร และนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีระยอง และตราดภาคใต้มีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วยจึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 399 4012 02 399 4013 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงประกาศณวันที่ 27 สิงหาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปวันที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 5 นาฬิกา ลงชื่อชมภาลีชมภูรัตน์อธิบดี กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยช่วง 29 สิงหาคมถึง 3 กันยายน 2566 ก็ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวสำหรับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ